เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรูตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือและ Ragnarok M Classic เพียงแค่คุณกรอก UID เลือกแพ็กเกจค่าเซดี้ที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้เช้านี้นี่เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ เมื่อคืนลงคลิปบาทไปก็ไม่รู้ดูกันทันไหม แต่ว่าฮะวันนี้มันมีอัปเดต Give Away สินะครับ แล้วก็หลายคนก็ถามเข้ามาผมถ่ายรูปว่ามันคุ้มไหมคุ้มนะครับ นี่ผมก็เขาเรียกว่าอะไรอะ นอนไปแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าเออว่ะมีคลิปนี้อีก อันนี้เราจะเห็นเลยว่ามันมีให้แลกอยู่ 3 อันนะครับ อันแรกนะครับ Dragon Bone Rubbing Supply Bag เห็นไหมใช้เศษ 1 เศษเนี่ยใช้เศษ 1 เศษเนี่ยแลกได้ Dragon Bone Rubbing Dragon Bone Rubbing คืออะไร มันก็คือไอ้ที่อัพ skill อะที่อัพ skill ยืมนะครับ ก็ อ่ะพาไปดูก่อนเดี๋ยวมือใหม่ไม่รู้อีกนะครับเลยมาตรงอันนี้นะครับที่ยืม skill แล้วก็กดไปที่ข้อที่ 2 จะเห็นว่าเวลาที่เราจะอัพเป็นขั้นต่อๆไปเนี่ยเราใช้อันนี้ใช่ไหมซึ่งไอเศษนั้น 20 เศษเนี่ยมันใช้อัพได้นั่นเอง พอใช้อัพได้ปุ๊บเนี่ยก็เอามาอัพนะครับมันก็จะเรียกว่าการ์ดบอส1อันคนละ ไอที่ย่อยการ์ดบอสมินิ1อันเนี่ยแลกได้ 20 อันนะครับถามว่าเฮ้ย แล้วมันคุ้มไหมมันไม่คุ้มยังไงก็ใน Discord พวกเราเนี่ยในห้องพูดคุยเนี่ยก็น้องแซนหมอแซนเนี่ยก็คำนวณไว้ให้แล้วนะซึ่งตอนนี้ระบบ Discord เรามันมีหลายเกมเยอะไปหมด ก็เลยน้องจ๋าก็เลยจัดให้นะครับเป็น role ตามเกมใครที่เข้ามาแล้วไม่เห็นห้องเนี่ยก็เลือกเกมก่อน ROMC ก็กดคลิกไปที่ ROMC ด้วยไม่งั้นมันก็ไม่เห็นห้องนะครับเนี่ยครับต้องขอบคุณน้องแซนที่ทำไว้ใน Discord นะก็ 1 ชิ้นได้หินยืม skill ความคุ้มค่า 1.3 เท่านะครับ เพราะราคาตีไป 18.5 ก็ได้ของราคา 24M เซตที่ 2 แลกเมมเย็ดใหญ่ ราคาก็ยังคือเอาง่ายๆคุ้มทุกอันนะครับ คุ้มทุกอันเลยนะครับ แต่ว่าจะคุ้มไม่คุ้มยังไงเนี่ย อยู่ที่ว่าเราขาดอะไรนะครับ อย่างอันเนี้ยผมไม่ขาดแล้ว skill ผมล้นหมดแล้วไอ้ที่อัพ skill เนี่ยผมไม่แนะนำให้แลกอะผมไม่แนะนำให้แลกดู เราตีมังกรทุกวันเนี่ยเดี๋ยวกิจกรรมมีทุกวันมีทุกอาทิตย์มันครบอยู่แล้วถูกไหมมันล้นอยู่แล้วไม่ใช่ครบอยู่แล้วล้นอยู่แล้ว ผมขอแนะนำให้ผ่านเลยนะไม่ต้องแลกนะครับ ในส่วนของ Dragon Bone นะนี่ก็ cap เอาไว้นะครับ ไม่ควรแลกนะครับ มันน่าจะได้กันง่าย ต่อมานะครับ ก็อันที่2นะครับ Memory Crystal Core อันนี้เนี่ยโอ้ ใช้ 3 อันถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้ดีนะอันนี้เริ่มตั้งแต่อันนี้มาเนี่ยดีนะครับซึ่งแต่ว่ามันต้องเป็นทอดๆไปคือน้องแซนทำไว้เนี่ยมันก็
และนี่คือโค้ดส่วนลดจากเทพทรูใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนใช้ได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมดอายุใช้ได้ทุกเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ความคุ้มค่ามันก็เริ่มจะไม่เยอะแล้วนะแล้วก็มีคนมาเม้นกันว่าไม่คุ้มแล้วนะครับเพราะมีค่าย่อยอีกเอาการ์ดไปซื้อมาย่อยก็เสียค่าย่อยอีกล้านนึงก็เริ่มมีการคุยกันในดิสว่าเฮ้ยมันก็ไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีๆแล้วกันอย่างผมเนี่ยผมมีเศษอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมผมมีเศษอยู่แล้วต้อง8เศษ ถูกไหมหรือกิจกรรมพวกนี้มันให้เศษผมมาอยู่แล้วผมก็ไอกิจกรรมตีบอสอ่ะมันก็ได้มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าผมจะแลกแล้วแลกอันนี้มาแต่ว่าไอเนี้ยถามว่ามันคุ้มยังไงใช่ปะ Memory Crystal Core เนี่ยเรากดไปที่อันนี้เราจะเห็นเลยว่า Memory Crystal Core เนี่ยราคาสุทธิเนี่ยถ้าไม่ลดราคาเนี่ยอยู่ที่3ล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าใช้อันไหนอันนี้เนี่ยจะใช้ในการทำรู้กันอยู่แล้วนะครับรู้กันอยู่แล้วก็ใช้ในการทำ Memory พวกนี้นะครับซึ่งมันก็จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นมากๆเมื่ออยู่ครบ3ชิ้นนะครับ Memory 3เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีชิ้นหมวกชิ้นหน้ากากแล้วก็ชิ้นปากมาอีกซึ่งผมเนี่ยบอกเลยว่าโหเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมมีอยู่กี่ชิ้นนะก่อนนะอัดคลิปนี้ผมมีอยู่กี่ชิ้นนะครับ ดูยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมเก็บเอาไว้กี่ชิ้นแต่ว่ามันน่าจะดูตรงนี้ปะ เอาเป็นว่าผมน่าจะมีอยู่เกือบ100ชิ้นนะเพราะว่า นี่ชิ้นเล็กผมมี1,000ชิ้นชิ้นใหญ่ก็ต้องอยู่แถวนี้แหละนะชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับเอาเป็นว่าชิ้นเล็กผมมีเป็นพันชิ้นเลยส่วนชิ้นใหญ่เนี่ยมี86ชิ้นเห็นป่ะผมทยอยเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆคือการรีให้ตรงสายเนี่ยไอ้ตรงหน้ากากหมวกปากที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันใช้100ชิ้นครับในการรีคิงทีนึงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยใช้เยอะผมก็อาจจะแลกนะครับแล้วก็อันเนี้ยเห็นไหมมันมีขายจริงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับแต่ไอ้ที่หายากสุดๆเนี่ยหายากสุดๆเลยเนี่ยคืออันนี้นะครับ Eye of the Soul 1 เม็ดเนี่ยราคาเป็น 100M ใช่ไหมไม่แน่ใช้อีกไปดูกัน1เม็ดเนี่ยราคาเป็น 100M และมันเหมาะสำหรับคนที่จะรีบร้อนเก่งมันเก่งจริงๆนะครับ Eye of the Soul เนี่ยน่าจะอยู่ในแถบของไอเทมเนาะแล้วก็ Consumable นี่ขายอยู่106ล้านแล้วดูคนดึง นี่เพิ่งมาใช่ไหมขายอยู่106ล้านเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้แต่ละเม็ดมันแพงเหลือเกินนะครับแล้วไอ้ Give Away เนี่ยมันใช้5เม็ดในการแลกนะซึ่งผมก็แลกได้เลยนะ1เม็ดเห็นปะแต่คือถ้าจะแลกเม็ดหนึ่งเนี่ยใช้5เศษนะครับแต่โดนดองการ์ดมามันก็โอเคเอาเป็นว่าไปชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันนะครับแต่คือโหราคามันสูงมากเลยอ่ะผมก็เลยคิดว่าจะดองเอาไว้ก่อนไหมหรือว่า ยังไงแล้วมันยังไม่ได้ประกาศเร็วๆนี้เนี่ยถ้าถามผมนะคนเติมน้อยเติมกลางนะผมรู้ว่ามันคุ้มนะครับแต่ว่าอันแรกไม่ควรแลกนะครับอันที่2แลกได้นะครับอันที่3เนี่ยก็แลกได้แต่ว่ามันก็ต้องใช้10เม็ดถึงจะทำได้ผมทำคลิปไว้แล้วมันดูจะเสียเงินต่อเนื่องไปเป็นพันๆล้านเลยนะก็ชั่งน้ำหนักดูแล้วกันคือมันไม่ได้ limited เข้าใจปะตัวผมเนี่ยอ่ะผมมีเงินอยู่พันล้านนะผมเติมทุกกิจกรรมเลยกิจกรรมแพ็คเด้งกิจกรรม เศษการ์ดบอสกิจกรรม Calamity มาผมก็เติมนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ใช้เงินเนี่ยไอกิจกรรมขี่นกกระดาษอะไรผมก็เติมอัดจนครบหมดแล้วนะเนี่ยได้มาหมดแล้วนะครับครบหมดทุกอย่างนะไม่เคยพลาดแฟชั่นแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะผมก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรนะทุกคนเพราะว่า เงินมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเติมถ้าเป็นเติมแบบเติมน้อยเติมกลางอ่ะเงินมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้แล้วผมของบวก15หมดแล้วคือเราเติมเยอะไปแล้วแหละตอนแรกอะนะผมก็เลยรออะไรที่มัน limited อ่ะ อันนี้ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้เป็นแฟนตัวยงผมเลยนะฟังผมฝอยเนี่ยผมจะบอกว่านี่ก็ไม่ limited นี่ก็ไม่ limited อันเนี้ยก็ไม่ limited ทำไมเราจะต้องไปรีบร้อนขนาดนั้นอันนี้คือผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เติมนะเราไปลง Palace of Ghost เห็นปะเราก็มีโอกาสได้โอเคแล้วมันไม่ drop อะแต่ว่า ราคามันสูงทุกคน100 ล้านผมซื้อมาตอน60 ล้านราคามันขึ้นไปเยอะเกินไป อะไรที่มันไม่จำกัดอะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเล่นให้สนุกแล้วก็เล่นกับคน เพื่อนๆในกิลด์ไปอะดูช่องผมทำคลิปอะผมซื้อตรงนี้ตลอดเนี่ยผมไม่เคยขาดเลยเพราะอะไร เพราะว่ามันแบบมันเป็นของสะสม นะครับมันก็น่าสะสมอยู่แต่ไอ้พวกเนี้ยมันเก่งขึ้นจริงแต่ว่ามันโอ้โห มันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะทุกคนเมื่อเติมก็เก่งเมื่อนั้นถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเสพเกมยาวๆก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรผมก็ไม่รีบอะครับใครจะซื้อก็ซื้อจะแลกก็แลกผมมีด้วยนะผมมีเศษอยู่ตอนนี้ติดตัวด้วยนะ แต่ทำไมผมไม่ซื้อล่ะนะครับผมข้ามเลยครับเพราะอะไร เดี๋ยวมันก็มีการ์ดที่ผมอยากได้มาถูกไหม อย่างตอนเนี้ย การ์ด Calamity ของ Wizard ใช่ไหมผมไม่ได้รีบร้อนอ่ะ รอราคาลงเหลือ 150M ผมค่อยซื้อก็ได้เนี่ยผมมีอยู่ตั้ง8เศษแล้วนะเห็นไหม แต่ผมก็ไม่ซื้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีการ์ดที่มันตรงสายกับอาชีพกายภาพอย่างผมมาแน่ๆทำไมผมจะต้องรีบไปเอาใช่ไหมอ่ะการ์ด MVP เป็นโทเทมโอ้ยบวกเลือดใช่ไหมสาย sup สายถึกทำไมล่ะเราต้องไม่เอาถูกปะก็ไม่ซื้อไม่เปิดผมดองแปลว่าไงเดือนหน้าเดี๋ยวผมก็เปิดฟรีแล้วผมก็ได้การ์ดที่ผมต้องการแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลงไปเนี่ยลง Oracle ไปเนี่ยเดี๋ยวก็เกือบครบละเปิดโนแลนการ์ดเปิดเสร็จก็ถ้าได้การ์ดมินิก็เอาไปลุ้นการ์ด ตู้ limited ได้ MVP ก็เอาไว้บวกการ์ดผมก็ไม่รีบ เนี่ยผมมีพันเนี่ยผมไม่ใช้นะบอกเลยเดี๋ยวผมก็จะเงินผมก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าผมก็จะเติมแพ็คตามกิจกรรมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ให้คิดดูนะครับแต่ถ้าใครแบบเร่งรัดอยากจะเก่งเร็วเนี่ยก็จัดได้นะแต่ว่า ว่ามันไม่ค่อยรีบร้อนอะไรอะเพราะว่าไอ้อย่าง เห็นไหมเห็นผมซื้อไหม Memory Crystal Com ซื้อ 900,000 1ครั้งแล้วผมก็ซื้อ 1.5 ล้าน2ครั้งพอ 2 ล้าน 1ผมก็ไม่ซื้อแล้ว ผมซื้อแต่ที่มันลด 50% ขึ้นไปเห็นปะเนี่ยพยายามฉลาดใช้เงินครับเนี่ย 50% ผมก็ซื้อเห็นปะ แล้วเงินมันก็จะอยู่ครบครับทุกคนไม่งั้นมันก็จะเปลืองเกินไปอ่ะเนี่ย ผมก็เป็นสายเติมแหละผมก็พูดได้ว่าผมเติมไปบวก15ครบหมดแล้วแต่ว่าณ stage นี้ผมก็ไม่ต้องเติมแบบไม่ก็เติมแหละแต่ว่าผมก็ไม่ต้องไปใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรนะครับก็ฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวจะปวดหัวเติมกันไม่ทันนะครับทุกคนไงก็วิจัยกันดีๆนะครับว่าจะเติมเอาไม่เอานะครับแต่ว่าผมก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ลานี้บ๊ายบายครับ